สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้เอาประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารค่าตอบแทนมาคุยกันนะครับ เพราะว่าผมมองว่ายุคนี้เรื่องของการบริหารค่าตอบแทนของหลายๆองค์กร รวมถึง ในระบบ HR ขององค์กรเองเนี่ยผมว่ามันมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ จะมาบอกว่าเงินเดือนไม่สำคัญ อย่างอื่นสำคัญกว่าคงจะเป็นไปได้ยากในการทำงานยุคนี้นะครับ เท่าที่สังเกตเห็นเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าถ้าระบบค่าตอบแทน ค่าจ้างเงินเดือนสวัสดิการขององค์กรเราที่อาจจะแข่งขันกับตลาดไม่ได้เนี่ยมันมีผลเยอะนะครับต่อการทำให้เรื่องของการสรรหาคัดเลือกคนจะมีประเด็นปัญหาตามมาเยอะมาก คนที่จะมาสมัครงานกับเราเราอาจจะได้คนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งอาจจะไม่ได้ตรงกับเป้าหมายที่เราต้องการก็เป็นไปได้ ดังนั้นในยุคที่การแข่งขันค่อนข้างจะรุนแรงเข้มข้น มีการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจสังคมที่ค่อนข้างเร็วในทุกวันนี้เรื่องของการบริหารค่าตอบแทนเนี่ยผมมองว่ามันต้องกำหนดอย่างเป็นระบบมากขึ้นละ คงไม่ใช่แบบอยากจ่ายใครอยากให้อะไรเท่าไหร่ก็ให้ตามนั้นไป แล้วก็ไม่มีการพิจารณาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือว่าเช็คกับตลาดว่าขณะนี้ตลาดเขาขยับไปไหน ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเราคงจะเสียโอกาสในเรื่องของการบริหารทรัพยากรบุคคลไปเยอะทีเดียวนะครับคำว่าค่าตอบแทนในยุคนี้มันอาจจะเป็นลักษณะของการมองที่กว้างขึ้นเยอะทีเดียว ในอดีตเนี่ยเวลาเราพูดถึงเรื่องค่าตอบแทนแน่นอนฮะภาพหลักวิ่งไปหาเรื่องของเงินเดือนสวัสดิการเป็นหลักเลย แต่ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่ละพูดถึงคำว่าค่าตอบแทนพนักงานมองกว้างขึ้นเยอะนะครับผู้สมัครงานไม่ได้มองแค่เพียงคำว่าค่าจ้างเงินเดือนละเขาจะมองเรื่องของค่าตอบแทนอื่นๆที่เขาควรจะได้รับในแวดวงธุรกิจหรือในอุตสาหกรรมนั้นๆนะครับดังนั้นถ้าเราแบ่งกันชัดๆเนี่ยเวลาท่านวางระบบค่าตอบแทนเราควรจะกำหนดให้ชัดเจนเลยนะครับว่าค่าตอบแทนที่เป็นตัวเงินจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างซึ่งโดยส่วนใหญ่แน่นอนมันเลี่ยงไม่ได้ก็คือเรื่องของเงินเดือนมูลฐานที่เราเรียกว่า basic salary นะครับอันนี้ก็จะสิ่งที่ต้องทำคือจะต้องทำเป็นโครงสร้างเงินเดือนขึ้นมาเลยให้มันชัดเจนเทียบแข่งขันกับตลาดให้ได้คือไม่ใช่อยากจะกำหนดอะไรก็กำหนดนะครับบางองค์กรกำหนดโครงสร้างเงินเดือนแค่เพียงตัว starting rate หลังจากนั้นก็ไม่มีเพดานเงินเดือนไม่มีตัวหยุดเงินเดือนพนักงานผลสุดท้ายมันทำให้พนักงานเนี่ยบางคนที่ทำงานอยู่นานอย่างเดียวนะครับแต่ไม่เคยพัฒนาตัวเองเลยแล้วองค์กรเองไม่มีเพดานก็ปล่อยให้เงินเดือนพนักงานขึ้นไปเรื่อยๆบางองค์กรที่ผมเคยเห็นเนี่ยตัวลูกน้องเองเงินเดือนสูงกว่าตัวเจ้านายเขาเลยนะครับคืออยู่มานานอย่างเดียวครับเงินเดือนก็ไต่ไปเรื่อยสุดท้ายเขาก็ไม่ได้รับคือองค์กรเองปล่อยให้เป็นแบบนั้นถามว่ามันผิดไหมคือพนักงานไม่ได้ผิดแต่องค์กรนี่แหละที่ไม่มีระบบที่มันชัดเจนสุดท้ายก็มาโวยวายทีหลังว่าเนี่ยคนคนนี้เขาเป็นเดดบูทบ้างเขาไม่พัฒนาตนเองบ้างแต่คำถามที่ถามย้อนกลับไปคือเอาแล้วทำไมทุกปีคุณรู้ว่าเขาเป็นเดดวูดคุณรู้ว่าเขาไม่พัฒนาตนเองแต่คุณก็ยังขึ้นเงินเดือนให้เขาอยู่เป็นเพราะอะไร สุดท้ายมันก็วิ่งกลับมาที่องค์กรนั่นแหละฮะว่าตัดสินใจทำอะไรที่ไม่สอดคล้องกับวิธีคิดในแง่ของการบริหารทรัพยากรบุคคล โดยเฉพาะเรื่องค่าจ้างอะครับเวลาเราจะปรับให้ใครขึ้นให้ใครมันก็ต้องมีเหตุผล ซึ่งเหตุผลส่วนใหญ่ที่เราใช้กันก็คือเรื่องของผลงานเป็นหลักนะฮะดังนั้นมันก็เลยเกิดค่าตอบแทนตามมาที่ผูกผลงาน ที่เราเรียกว่าโบนัสตามผลงานนะครับซึ่งจะจูงใจแล้วก็มอบให้กับพนักงานที่มีผลงานดี ซึ่งส่วนใหญ่โบนัสก็เป็น profit sharing นะครับดังนั้นถ้าองค์กรมีกำไรโดยที่พนักงานสามารถที่จะช่วยกันสร้างผลงาน แล้วก็มีผลต่อยอดกำไรขององค์กรเนี่ยทางบริษัทหรือองค์กรเขาก็จะเจียดเงินนะส่วนแบ่งของกำไรย้อนคืนกลับมาให้กับพนักงาน ดังนั้นตัวระบบโบนัสก็เป็นอีกก้อนหนึ่งที่ปัจจุบันนี้องค์กรที่มีระบบค่าตอบแทนดีๆ ก็มักจะกำหนดให้กับพนักงาน ตัวถัดไปก็จะเป็นค่าตอบแทนอื่นๆนะครับ ซึ่งอันนี้ขึ้นอยู่กับนโยบายแล้วนะครับ ว่าค่าจ้างตัวที่เป็นตัวเงินตัวอื่นเนี่ยเราจะให้อะไรบ้างด้วยจากเหตุอะไร บางองค์กรเป็น operation เยอะๆ อยากให้พนักงานมาสตาร์ททำงานตรงเวลาทุกวัน เราก็สามารถกำหนดเบี้ยขยันขึ้นมาได้ บางองค์กรอยากให้พนักงานมีความเข้าใจโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นผู้จัดการผู้บริหาร ให้รู้ว่าบทบาทเขาอะไม่ใช่แค่ทำงานตัวเขาเองหรือทำงานของลูกน้องนะ เขาต้องบริหารจัดการลูกน้องต้องสอนวางแผนควบคุม ก็อาจจะมีค่าตำแหน่งในระดับผู้จัดการขึ้นไป โดยที่ต้องตอบโจทย์ให้ชัดนะครับ ว่าเงินก้อนนี้ให้ไปเพื่ออะไร อันนี้ก็เป็นเงินค่าตอบแทนอื่น ซึ่งเราสามารถกำหนดขึ้นมาได้ บางแห่งก็มีเรื่องของค่าตอบแทนตามวิชาชีพ เช่น ต้องมีใบ Certificate นะครับ ใบรับรองหรือประกาศนียบัตรเรื่องอะไรสักอย่าง หรืออาจจะเป็นใบอนุญาตทำงาน ซึ่งเราก็จะกำหนดค่าตอบแทนไปตามนี้ คล้ายๆที่เราเรียกว่าค่าวิชาชีพนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นตัวที่เราสามารถกำหนดได้ แต่ต้องมีความชัดเจน คือไม่ใช่อยากให้คนนี้ก็ให้ อีกคนนึงมาไม่บอกไม่ให้ ให้คนอีกคนนึง เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นแบบนี้จริงๆ ระบบค่าตอบแทนของธุรกิจเรามันจะมั่วมากเลยนะครับ คือสุดท้ายพนักงาน100คนมีค่าตอบแทนที่แตกต่างกันไป100แบบ แบบนี้จะมาปวดหัวเอาทีหลังนะฮะ ดังนั้นอย่าลืมกำหนดค่าตอบแทนที่เป็นตัวเงินให้มันชัดเจน ที่มันจับต้องได้อีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของสวัสดิการนะครับ อาจจะเป็นสวัสดิการที่จับต้องได้นะเรื่องประกัน เรื่องกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เบี้ยเลี้ยงต่างๆ สิ่งเหล่านี้ต้องกำหนดให้ชัดเจนเลยนะครับ ว่าจะมีเบี้ยเลี้ยงหรือมีโอกาสที่พนักงานจะมาเบิกเรื่องของสวัสดิการอะไรได้บ้างนะครับ ที่มันเป็นผลประโยชน์เกื้อกูลนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่เป็นตัวเงินและจับต้องได้ ส่วนถัดมาที่องค์กรปัจจุบันต้องออกแบบแล้วก็ถือว่าเป็นความสำคัญอีกก้อนหนึ่งทีเดียวคือค่าตอบแทนที่ไม่ใช่ตัวเงิน เช่นอะไรบ้าง เช่นเรื่องของการยอมรับและคำชมเชย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คือผมไป ศึกษาเกี่ยวกับ psychological safety นะครับ ยอมรับเลยว่าเรื่องของ recognition ก็เรื่องของคำชมนะฮะ compliment ต่างๆที่นายให้กับลูกน้องเนี่ยมันหายไปจริงๆนะครับ มันไม่ค่อยมีอ่ะพนักงานอยากได้นายไม่อยากให้นะสุดท้ายก็บอกเอาให้เงินไปแล้วคุณจะเอาอะไรอีกนะครับ ก็คือมันไม่พอนะครับ ในยุคนี้มันต้องมีค่าตอบแทนที่ไม่ใช่ตัวเงินที่แตะในมุมของความรู้สึกพนักงาน พนักงานทำดี รอขึ้นเงินเดือนปีละครั้ง ผมว่าแรงจูงใจมันหดหายจริงๆนะครับ ทำดีชมเลยนะครับ แล้วก็ ชื่นชมพนักงานที่มีผลงานดีต่อหน้าคนอื่นก็ได้ หรืออาจจะเป็นนโยบายบางอย่างนะจดหมายจากผู้บริหารจาก CEO recognition สิ่งเหล่านี้เราทำได้นะครับทำให้พนักงานรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในงาน แล้วก็มีความสำคัญกับองค์กร ซึ่งก็เอาไปเชื่อมโยงกับระบบในการที่จะให้โอกาสเขาพัฒนาทักษะรวมถึงความก้าวหน้าในสายอาชีพนะครับ สิ่งเหล่านี้คือค่าตอบแทนที่ไม่ใช่ตัวเงิน ซึ่งมันก็คือ reward อย่างหนึ่ง แต่เป็น intangible reward ปัจจุบันนี้ก้อนนี้นะครับที่มันเป็น intangible เนี่ยหลายองค์กรลืมหรือมองข้ามไปเลยก็มีนะครับ ดังนั้นถ้าท่านจะดีไซน์หรือออกแบบระบบ total reward ให้ชัดเจนเนี่ยไอ้ที่เป็นตัวเงินที่จับต้องได้ผมเชื่อว่าผู้บริหารทุกท่านเห็นอยู่แล้วล่ะ แต่ไอ้ที่มันไม่ใช่ตัวเงินเนี่ยเรามองข้ามมันไปไหม การกระตุ้นให้ manager ทุกระดับพูดคุย recognize ลูกน้องตัวเองเนี่ยเคยใส่ใจตรงนี้บ้างไหม หลายครั้งที่ลูกน้องลาออกก็เพราะว่าแค่เพียงหัวหน้าไม่ใส่ใจนะครับ แล้วคนที่ลาออกก็ไม่ใช่คนที่เรียกว่าผลงานแย่ๆเป็นส่วนใหญ่เป็นคนที่มีผลงานดี แต่หัวหน้าไม่ค่อยใส่ใจ แต่กลับไปใส่ใจไอ้พวกผลงานแย่ๆ แต่มีการประจบประแจงเล็กน้อยอย่างเงี้ยทำให้รู้สึกว่าเอ้ยคุยแล้วสนุก แต่ผลงานไม่ดีเอาไม่เป็นไรมันชดเชยกันได้ เคสแบบนี้มันจะทำลายเรื่องของระบบ talent management ขององค์กรท่านในที่สุดนะครับ ดังนั้นอย่าลืมนะฮะว่าเรื่องของการบริหารค่าตอบแทนเนี่ยมันไม่ใช่สักแต่ว่าจ่ายนะมันต้องมีการกำหนดให้สอดคล้องกับเป้าหมายองค์กรด้วย เราจะมุ่งเน้นเรื่องอะไรทักษะอะไรสำคัญ พฤติกรรมอะไรที่เราอยากจะเน้นผูกสิ่งเหล่านี้กับระบบ reward ให้ได้ แล้วก็อย่าลืมเช็คตลาดนะฮะว่าของเราเนี่ยแข่งขันกับข้างนอกได้ไหม ผมพยายามที่จะแนะนำว่าองค์กรทุกแห่งควรจะต้องเข้าร่วม salary หรือ compensation survey เพื่อที่จะเอาเป็นข้อมูลนะครับในการเปรียบเทียบตัวเองกับตลาด แม้ว่าอาจจะมี industry ที่ไม่ตรงกัน 100%แต่โอเคมันอย่างน้อยมันมีตัวเลข benchmark ที่ทำให้เรารู้ว่าขณะนี้เราอยู่ตรงไหนของตลาดกันแน่ จะได้วางแผนกันถูกนะครับ โดยเฉพาะแผนกลยุทธ์ทางด้านค่าตอบแทนนี่แหละ เพราะฉะนั้นเรื่องของการแข่งขันเรื่องการเทียบตลาดสำคัญ หลังจากนั้นกลับมาก็ต้องมองในแง่ความโปร่งใสแล้วว่าระบบของเราเนี่ยจ่ายค่าตอบแทนด้วยความโปร่งใสมากน้อยแค่ไหน ความโปร่งใสในที่นี้ส่วนใหญ่ความเป็นธรรมความโปร่งใสมันจะตอบโจทย์อยู่ 2 อย่าง 1 คือเรื่องของค่างาน งานยากง่ายใช้ความรู้ต่างกัน ก็กำหนดโครงสร้างค่าตอบแทนให้ต่างกัน อันที่ 2 คือผลงานของพนักงานแต่ละคนในแต่ละปีที่ออกมา 2 ตัวนี้ถือเป็นสุดๆของคำว่าการจ่ายค่าตอบแทนอย่างเป็นธรรมนะครับ เรื่องค่างานอาจจะไม่ได้วุ่นวายมากนัก ถ้าเรามีระบบชัดเจน แต่เรื่องผลงานนี่แหละ มันจะต้องปวดหัวทุกปี manager รักใครชอบใครบางทีไม่มองผลงานพนักงานก็มี ดังนั้น HR กับ Leader ขององค์กรคงต้องย้ำเน้นเรื่องของผลงานให้ชัดเจนนะครับมิฉะนั้นแล้วระบบผลงานของเราในเรื่องของ Pay for Performance มันก็จะเละเทะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะจูงใจพนักงานที่มีผลงานที่ดีได้เลย อันนี้ก็เป็นเรื่องของภาพรวมนะครับของการบริหารค่าตอบแทน ซึ่งท่านอาจจะต้องย้อนเดินย้อนกลับมามองว่าองค์กรของเราอ่ะมันครบไหม reward management tangible intangible มันครบหรือเปล่า ต้องเสริมต้องเติมเรื่องอะไรนะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับกลยุทธ์ของธุรกิจของเราให้ได้ ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ